เอาล่ะนะครับ ผมจะลองเอา ตัวนี้นะครับผม มาลองเป็นเซตตีป้อมดูครับ เพราะว่าผมเน้นตีไกลครับง่ายๆเนี่ยครับผม อันนี้ก็บวกระยะโจมตี แล้วก็ไอ้นี่ครับ แล้วมันก็ตีไกลอยู่แล้วครับ โอเคครับ งั้นมาลองดูกันครับผม มา ว่ามันจะโอเคไหม โอเคครับมา เดี๋ยวเราจะไปเล่นใน stage นี้นะผม ก็จะเป็น stage แม่เหล็กครับ นั่นแหละครับ สุสานแม่เหล็ก แล้วก็ เล่นอันสุดท้ายครับ มาครับ สังเกตดูนะครับ มันตายง่ายมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวแทง ลองสองตัวนะครับ อันนี้น้องรันไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่หรอกครับ ดูครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ไว้ตีป้อมได้ดีมากเลยครับผมถามว่าทำไมล่ะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีตัวแทงครับเราปล่อยแค่ตัวสองตัวเนี่ยแหละครับผม ไว้สำหรับเล่น พวก stage นี้มากกว่านะครับผม นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันก็เสกเพื่อนออกมารับเป็นตัวแทงให้ แล้วมันก็ใจนี่ครับ มันก็ตี ป้อมแรงด้วยครับ แล้วตีไกลด้วยนะครับ มันยืนอยู่แถวหลังนะครับผม เพราะฉะนั้นไอ้พวกโพไซดอนหรือไม่ก็ตัวตีแรงอย่างแดเนียลมันก็ตีได้ครับ แถมตีหนักด้วยแหละครับประเด็น มันก็เลยมี buff ไอ้นี่มาครับ ไอ้เพิ่มเลือด ดูนะครับผม นี่ ยังอยู่หน้าฐานอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ แต่น้องรันกับเพื่อนมันมาแบบอยู่ไกลแล้ว มันตีแค่ถึงตรงนี้ครับ แต่ว่า damage มันหนักนี่นะครับผมหนักหน่วงมากเลย คลื่นน้ำนี่คงจะแรงน่าดูนะครับผมดู ดูสิครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเล่นไปไม่ทันนะครับคงจะอยู่แบบหน้าป้อมเลยมั้งครับน่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ เพราะ คือปืน sniper มันก็ยิงไกลแล้ว แล้วตัวมันก็อยู่ไกลอยู่แล้ว แล้วก็ออกของเป็นลูกแก้วอยู่มันก็ไกลอีกใช่ไหมครับ พอมันไกลมากๆเนี่ยมัน โหดมากเลยนะครับ มันอยู่แถวหลังครับ แต่ โพไซดอน skill ไม่ถึงนะครับ skill ตีหลังไม่ถึง แดเนียล skill ตีหลังไม่ถึงนะครับ แต่ Cony ถึงครับ Cony แชมเปญอะยิงแบบปุ้งถึงแบบงงๆครับ คือตอนนั้นผมไปเล่นไอ้นี่ใช่ไหมครับ PVP ไปเล่น PVP มาแล้วมันแบบยิงแบบถึงแบบ แต่ผมลองเล่นดูก็ได้ครับ PVP ไปลองเล่น PVP ดูก็ได้ครับผม โอ้ อะไรนี่ ฮะ มาถึงตกใจอยู่แพลตินัม3ไม่ใช่แพลตินัม3ผมไม่ตกใจเท่าไหร่ครับ แต่มันอยู่อันดับ1เนี่ยครับ แล้วเราจะลองหาคนที่มี Cony แบบไม่โหดนะครับ Cony แบบเนี้ย แต่ว่าไม่ต้องมีแต่ขาวครับ แล้วก็ไม่ คือผมจะพยายามหลีกเลี่ยงตัวตีหมู่พูดง่ายๆครับตัวตีหมู่ ถ้าเป็นตัวตีหมู่ก็จะเลือกตัวที่ว่า ยังเป็น8ดาวธรรมดา ยังไม่ใช่8ดาว ultra นะครับ เพราะ8ดาว ultra มันผลิตเร็วมากครับผม โอเค อันนี้ stun 2อมตะ2ว่าไม่ไหว3เลยแหละอมตะ อันนี้ไม่มี Cony ไม่มี Cony ข้ามไปครับ หา Cony เดี๋ยวผมไปดูในนี้ดีกว่า โหดมาก เดี๋ยวหาแป๊บนึงครับ อันนี้ครับนี่ ครับผม Cony นะครับผม Cony อันนี้ตี 1,500,000 เลือด 1,500,000 ครับ มีอันนี้ครับ โหดมากเลยครับผม โอเคมา ดูนะครับเวลาผลิตมันตั้งเท่าไหร่22 วิเวลาผลิตมันตั้ง22 วิมันเลยแบบผมก็เลยแบบ ทะนงใจไม่เท่าไหร่นะครับโอเค คนไหนเว้ยคนนี้ปะ ใช่ เดี๋ยวผมรีเพย์ให้ดูครับ ครับเดี๋ยวผม จะพยายามอยู่ด้านหลังนะครับตอนนี้โพไซดอนยังตีถึงอยู่ครับ เดี๋ยวคนนี้เราดันไป รู้สึกมันจะมีตอนนึงที่ผมพลาดมาครับแล้ว Cony ฝั่งมันมาถึง ดูดิครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ผมดูไม่ทันนะครับ สังเกตดูนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ คือ Cony ตัวนั้นอะออกมาพอดีใช่ไหมครับ เนี่ยมันออกมาอยู่แถวๆนี้ แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้ ประมาณแถวๆนี้ แล้วตัวเนี่ยครับ อยู่หน้าฐานเลยครับ Cony ผมยังอยู่หน้าฐาน คือมันยิงไกลมาก คอยดูอีกทีนึงนะครับ นี่ ไม่เห็น Cony ผมอยู่ น่าจะเห็น Cony อันนี้นางเงือกผมอยู่ ไม่รู้ว่ามายังครับนี่ครับนี่หน้าฐานเลยนะครับ หน้าฐานเลยเมื่อกี้ไม่ใช่แค่ตรงนี้ครับมันหน้าฐานเลยเห็นไหมครับแต่ปุ้ง ตัวหน้าฐานผมก็ตายด้วยเหมือนกันครับคือมันยิงไกลและโกงมาก Cony บอกเลยครับมันตัวโกงตัวหนึ่งครับ พอๆกับบาวอันนี้เลยครับผมแล้วนี่ที่ป้อมแตกนะไม่ต้องตกใจนะ Cony ผมตีครับ ผมโกงไม่ได้นะครับเพราะว่าฝั่งมันตายหมดแล้วครับผม ของผมโกงไม่ได้นะครับเพราะตัวผมเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะครับว่า เมดไอเนี้ย อะไรนะ ลิตเติ้ลอะไรนะ Cony เงือกน้อย นะครับผม นั่นแหละ คือผมจัดเป็นตัวตีไกลใช่ไหมครับมันก็จะตีป้อมเข้าเพราะว่า ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย กายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเข้าป้อมเป็นเปอร์เซ็นต์ของกายภาพนะครับ โอเคนะครับผมก็ จบไปแล้วนะครับผมกับการทดสอบ นางเงือกเซตตีโคตรไกลนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับแต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะรอดยากนะครับผม โดนพวกตัวตีหมู่เข้าไปตัวตีหลังเข้าไปนี่ก็ตายง่ายๆนะครับเพราะว่าเลือดน้อยได้อย่างหนึ่งผมเองก็มีเกียร์ไม่ค่อยโหดแต่เกียร์ยังกากอยู่ครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้เกียร์ตีป้อมอีกเกียร์หนึ่งนะครับผม โอเคครับงั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ